มาดูเรื่องราวระทึกที่เกิดขึ้นบนรถไฟฟ้า BTS นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่
อืม ครับ
ผู้โดยสารหลายคนเนี่ยก็ช็อกเพราะว่าจู่ๆฮะขออนุญาตนะครับเรียกว่าคุณป้าก็แล้วกันคุณป้าคนนี้
อืม
พูดจาเนี่ยเหมือนคุยอยู่กับตัวเองคุยคนเดียวไม่พอสักพักหนึ่งเริ่มขึ้นเสียงใส่ผู้โดยสารที่เขาถือ
อืม
iPad อยู่ในมือแล้วก็ไปกระชากทำท่าจะทุ่มจะเขวี้ยงลงพื้นจนเจ้าของ iPad อะน้ำตาคลอจะร้องไห้ตกใจช็อกทำอะไรไม่ถูกฮะ เป็นเหตุการณ์ที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยทำไมมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นด้วยอะในรถไฟฟ้า BTS ครับ ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะอ่ะเขาเรียกกันเป็นมนุษย์ป้า ลักษณะอาการคล้ายๆกับจะเพี้ยนๆสักหน่อยคือเธอพูดอยู่กับตัวเองพูดคนเดียวด้วยนี่นะฮะแล้วสักพักหนึ่งครับเธอเนี่ยไปกระชากไปดึง iPad ของน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งเขาถือเอาไว้อยู่กับตัว แล้วก็จะเขวี้ยงลงพื้น นี่นะฮะ โดยจังหวะนั้นเนี่ย ผู้โดยสารคนอื่นเนี่ยน่ารักมากนะคือช่วยกันห้ามแล้วก็ไปเอา iPad กลับมาคืนเจ้าของได้ ในจังหวะต่อมาครับพยายามแจ้งเจ้าหน้าที่ประจำสถานีให้มาคุมตัวป้าคนนี้
อืม
เชื่อไหมฮะคุณอาพี่พุทธคุณผู้ชม
เกิดอะไรขึ้น
คุณป้าคนนี้เขาพูดขึ้นมาว่าไงรู้ไหม
ว่า
ขออภัยนะคุณผู้ชม มึงจะเรียกตำรวจมาจับกูเหรอ
อ๋อ
ไอเด็กบ้าเนี่ยมันจนมันมาจากจีนแผ่นดินใหญ่แล้วจะมาอวดหมายถึงว่าโชว์
หือ
iPad ถือ iPad อยู่อะป้าเขาบอกว่านั่นอวด เนี่ยแล้วเอามาอวดจะไล่จีนแผ่นดินใหญ่เลยนี่คุณป้าเขาพูดจาไปเรื่อยเปื่อยแบบนี้เลยนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็พยายามเชิญคุณป้าออกไปข้างนอกแต่ป้าไม่ยอมฮะ นี่นะฮะเจ้าหน้าที่ประจำสถานีนะมาเชิญตัว หลังจากนั้นครับก็คงต้องตามคุณตำรวจฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคนที่เขาโพสต์บอกเลยว่าตั้งแต่ขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยคุณป้าคนนี้บ่นโวยวายพูดคนเดียวมาหลายสถานีแล้วก็ไปด่าวัยรุ่นที่เขายืนเล่น iPad อยู่นี่นะฮะไปกล่าวหาว่าคนนู้นมาอวดรวยใส่ทำทีมาจากจีนแผ่นดินใหญ่เลอะเทอะไปนู่นเลย โชคดีมากว่าเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่เชิญตัวป้าออกไปได้เรียบร้อยนะฮะ
ครับ
คนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะฮะคุณอาพี่พุทธคุณผู้ชม
อืม
มีคนบอกว่าไม่ใช่แค่ BTS นะรถไฟใต้ดินนะ MRT ก็เคยเจอเหมือนกันนะฮะจนพนักงานรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT เนี่ยเขามีการดอกจันไว้เลยนะว่าคุณป้าคนนี้ เป็นเหมือนกับผู้พิการประเภท 4 มีความบกพร่องทางจิตใจ แล้วเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วที่ MRT นะฮะจนติดแบล็คลิสต์นะ
อ๋อ
ดอกจันไว้เลยอะกากบาทไว้เลยเวลามาที่ MRT เมื่อไหร่ต้องเชิญรปภ.มาคอยสังเกตการป้องกันไม่ให้เกิดความวุ่นวาย
ครับ
บางคนบอกว่าเคยเจอคุณป้าเนี่ยนะฮะทำทีเหมือนจะเข้ามาทำร้ายร่างกายและบางคนบอกมีคนโดนปาโทรศัพท์ใส่มาแล้วด้วยเด้อ
โอ๊ย
บางคนบอกว่าเคยโดนถีบตกรถสองแถว
อุ๊ยอันตรายอะ
มีคดีทำร้ายร่างกายอยู่หลายคดีที่สน.ลาดพร้าวนี่เขาว่าแบบนั้นแต่ตำรวจทำอะไรไม่ได้เพราะป้าเหมือนกับป่วยจิตเวช
อืม ครับ
ดังนั้นเดี๋ยวคงต้องรอการตรวจสอบฮะเอาล่ะโชคดีว่าเหตุการณ์นี้มีเจ้าหน้าที่มาช่วยเชิญตัวคุณป้าออกไปและไม่ทำให้เกิดความวุ่นวายข้าวของไม่ได้เสียหายให้ข้อมูลทิ้งท้ายไว้แบบนี้ครับโฆษกกรมสุขภาพจิตบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีกฎระเบียบกฎหมายอยู่นะเกี่ยวกับการดำเนินการจัดการกับผู้ที่มีอาการผิดปกติทางจิตเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โดยทางโฆษกกรมสุขภาพจิตบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเราเจอกับตัวแบบนี้สิ่งที่เราควรต้องทำคือแจ้งเจ้าหน้าที่หรือตำรวจมาเชิญตัวหรือมาจัดการกับผู้ป่วยจิตเวชคนนั้น
จ้ะ
อืม
และถ้าผู้ป่วยเขาขัดขวางไม่ยอมไปทำยังไงเป็นอำนาจเจ้าหน้าที่ที่จะบังคับพาไปได้นี่นะฮะ
อืม
เพราะผู้ป่วยทางจิตจริงๆแล้วไม่ใช่คนร้ายแต่เป็นคนที่ควรได้รับการรักษา
ป่วย
ใช่
ก็ต้องพาไปบำบัดรักษา
ครับ
วิธีรับมือเฉพาะหน้าสมมติว่าคุณอาพี่พุทธคุณผู้ชมเจอกับผู้ป่วยจิตเวช
อืม
เกิดกับตัวเองทำยังไง สิ่งสำคัญโฆษกกรมสุขภาพจิตบอกว่าทำให้ตัวเองปลอดภัยเอาไว้ก่อนอัน
อืม
อืม
นี้สำคัญที่สุดแล้วรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
อืม
อย่าเอาตัวเองไปสุ่มเสี่ยงกับผู้ป่วยจิตเวชเพราะเราไม่รู้เลยว่าเขาคิด
เขาคิดอะไรอยู่
ทำอะไร บางทีมันอาจจะเกินสิ่งที่เราคิดเอาไว้ก็ได้อ้าวก็ระมัดระวังกันด้วยนะฮะและใครเป็นลูกหลานเป็นญาติก็ต้องหมั่นดูแลย้ำเสมอว่าต้องบำบัดรักษาอย่างต่อเนื่องครับ
ครับ
ข่าวแหกโค้ง